สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ก็หายไปสองวันนะครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ คนไม่ค่อยนอนฝันหรือเปล่านะครับ แอดก็ดูตะเวนหาดูสไตล์การฝันที่น่าจะเป็นแนวทางตัวเลขก็ ก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ไปหลายที่นะครับ แต่วันนี้นะครับแอดมาตามน้องรัฐนะครับ ซึ่งน้องก็เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะครับ และว่าการฝันงวดนี้ก็ไปตรงกับงวดที่ถูกงวดหนึ่งเจ็ดนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ไปดูซิว่าน้องฝันยังไงนะครับ สวัสดีครับน้องรัฐ
สวัสดีค่ะ
ยังไงเนาะไปทำงานที่ไหนเนาะเพิ่งกลับมา
ชลบุรีค่ะ
อ๋อชลบุรีเหรอ อืม วันนี้ที่ได้ข่าวว่าฝันที่ว่าฝันมีคนมาบอกเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มันเคย
เคยถูก
งวด เคยถูกแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออคนเดิมเหรอ
คนเดิม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้หญิงค่ะ
อ๋อและลักษณะเขาเป็นยังไงฮะเล่าเล่าให้ฟังหน่อยคนที่มาบอกนะเป็นยังไงคนยังไง
ก็เหมือน คนแก่ๆ ก็เหมือนผู้หญิงเข้าทรงแบบมีทรงมีอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่งชุดไทย
อ๋อ
เหมือนคนเข้าทรงอ่ะ
เหมือนคนเข้าทรง
ใช่
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้เขาเคยมาบอกใช่ไหม
เคยค่ะ
อืมงวดงวดไหนครับ
งวดตอนที่มันออกหนึ่งเจ็ดงวดไหนอะ
งวดที่ออกหนึ่งเจ็ด
ใช่ค่ะ
อ๋อไอ้สี่หนึ่งเจ็ดเนาะนะ
ใช่ค่ะ
อืมเขามาบอกยังไงฮะ
ตอนแรกเขาก็ชูมือบอก
อืม
แต่ตอนแรกเขาหนูอะคิดว่าจะถามเขาว่าจะขอสามตัว แต่ยังไม่ได้พูด
อืม
เขาก็พูดออกมาเองว่า
อืม
ไม่ให้หรอกให้แค่สองตัวแค่นั้นแหละ
อืม อืม
ให้หนึ่งเจ็ดเขาพูดอย่างนี้เลย
อ๋องวดหนึ่งเจ็ดเนาะ
ใช่เขาบอกว่า
อืม
ซื้อนะไม่ต้องกลับเลยหนึ่งเจ็ดเลยเขาว่าอย่างเงี้ย
อืมแล้วก็ออกหนึ่งเจ็ดตรงๆอ๋ออันนี้ฝันอยู่ชลบุรีเนาะ
ออกหนึ่งเจ็ดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วงวดนี้นะครับเข้ามายังไงครับมาชุดเดิมหรือเปล่า
ชุดเหมือนเดิมเลยค่ะ
อ๋อ
จะมีคนมีผู้หญิงคนนึงแล้วก็ผู้ชายนั่ง
อ๋อรอบนี้มามีผู้ชายมาด้วย
รอบที่แล้วก็มี
อ๋อแต่ผู้ชาย
นั่งแต่เขาไม่บอกเขาก็ยิ้ม
ผู้ชายยืนยืนดูอยู่
ไม่นั่งนั่งด้วยกันเลย เขาก็หันมายิ้มเฉยๆแต่เขาไม่พูดอะไร
อ๋อ ลักษณะที่นั่งที่เห็นในฝันนั้นคือเขานั่งอยู่ยังไงตรงไหน
เหมือนบ้านเหมือนคนมีคนเข้าทรงอะไรเงี้ย เหมือน
อ๋อเหมือนตำ
ตำหนักใช่ค่ะ
ตำตำหนัก
แต่หนูไม่รู้จักแต่เขาก็เรียกเหมือนว่าเหมือนหลานอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้อาจจะเป็นปู่ย่าเนาะ
ใช่แต่หนูน่าไม่น่ารู้จัก
มาให้โชค อืม
บอกเหมือนเดิมเลยหนูอะคิดว่าหนูจะขอเขาสามตัว
อืม
หนูก็มองหน้าเขาหนูก็ยิ้ม
อืม
เขาก็บอกว่าไม่ให้หรอกให้แค่สองตัว
อ๋อแสดงว่าไอ้ไอ้ที่เราคิดจะขอสามตัวเขาเขาเขารู้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเขาเลยพูดดักก่อนเลย
เขาบอกว่าให้แค่สองตัวแค่นั้นแหละห้าศูนย์เขาว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม อะไรนะย้ำอีกที
ห้าศูนย์ค่ะ
โอ้ ตัวเดียวเลย
แล้วเขา แล้วเขาก็ทำมือ ทำมือหนูก็มองเขาก็บอกว่า รู้ไหมว่าออกอะไรเขาพูดเงี้ยเขาก็ย้ำอีกว่าให้ซื้อห้าศูนย์แค่นั้นเลย
อื
เขาบอกว่าเขาไม่ให้สามตัว
ม อืม อื
ก็คนเดิม
ม
ไม่ได้พูดเขาบอกว่า
อืม
รู้ไหมว่าเลขอะไรเขาก็ชูห้าเลขห้ากับเลขศูนย์
อ๋อ
แล้วเขาก็พูดย้ำบอกว่าซื้อนะไม่ให้หรอกสามตัวเขาบอกเงี้ยให้แค่นี้เลย
อื ม
เหมือนตอนที่ออกหนึ่งเจ็ดนั่นเลยคนเดียวกันเลยค่ะ
โอ้ เหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่
อ๋อคือท่านรอบก่อนก็คือไม่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับเลยค่ะหนึ่งเจ็ดเลยแล้วเขาขอน้ำแดงสองขวดถ้าถูก
อืม อ่า
แต่รอบนี้เขาไม่ได้ขออะไร เขามาบอกเฉยๆ
อืม อืมอืมอืมอุ้ย
ใช่
โอ้โหอืมอุ้ยน่าสนใจนะเพื่อน เอฟ ซี เนาะ เนี่ยแหละครับคือฝันที่แอดต้องการนะครับมันเป็นเออ เขาเรียกว่าเป็นสไตล์หวยฝันแบบหวยนะครับไม่ฝันแบบนี้ชอบออกนะ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องรัฐเนาะ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับ